สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันเสาร์อย่างนี้เจอเจอกับน้องน้ำเสรีไทยรถสวยอีกครั้งนะคะ วันนี้แน่รู้แน่นอนใครที่ติดตามน้องน้ำประจำว่าน้องน้ำอยู่ที่ไหนแน่นอนค่ะน้องน้ำอยู่ที่เสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสนามบินนะคะ นี่ สังเกตตรงนี้นะ ถ้าสาขาสนามบินนะคะ ก็จะมีส่วนของศูนย์บริการนะคะ ใครนะคะออกรถที่เสรีไทยรถสวยนะคะ เราฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ เรามีศูนย์บริการนะคะ สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ ได้ครบจบที่เดียวเลยนะคะ โอเค วันนี้น้องน้ำมีอะไรพิเศษจะมาบอกนะคะ ใครนะคะที่แบบว่ากำลังมองหารถรถอะไรดีอะรถหายากงี้ดีกว่า น้องน้ำจะพาไปดูรถหายากอ่าใครอยากรู้ว่ารถหายากที่น้องน้ำว่าเนี่ยคือรถอะไร ติดตามชมคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะว้าวว้าวว้าวแน่นอนค่ะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วย อย่ารอช้าไปดูกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ กับ Toyota นะคะ Commuter นะคะ เครื่อง สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า หรือรถตู้หน้ายาวนั่นเอง ใครที่กำลังมองหาหรือใครที่กำลังบอกว่า โอ้ยหายากเหลือเกินรถตู้หน้ายาว มา เดี๋ยวน้องน้ำพามาชมใกล้ๆค่ะ ตามมาเลย มาค่ะ เปลี่ยนตากล้องนิดนึงนะคะ นี่นะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เป็น Toyota นะคะ Commuter นะคะเอ่อเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ จี แอล Diesel นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นสี สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้จะได้โฉมหน้าใหม่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าโฉมหน้า all new นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะเป็นฮาโลเจนนะคะ ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ นี่ไม่รู้จะวนดูทางไหนก่อนนะคะ สวยทุกจุดนะคะ นี่คือเอ่อตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่รถตู้หน้ายาวที่คนหลายๆท่านกำลังมองหานะ บอกเลยว่าน้องน้ำนั่งมาแล้วนะ สบายมากด้วยความที่ว่า เอ่อตัวหลังคานะคะ โครงหลังคาค่อนข้างจะสูงเนาะนี่สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ นี่ ให้ดูขอบยางกันนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ศูนย์บริการนะคะ มีศูนย์บริการเนาะ ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะ ด้านข้างนะคะ เอ่อ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวตัวนี้นะคะก็สูงมากเลยนะ แล้วก็ ฟิล์มนะคะ เราติดมาให้รอบคันนะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูสไลด์ดูนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ขึ้นลงสะดวกนะ มีส่วนของไฟนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้นะ เวลาให้เหยียบขึ้นลงนะคะ ภายในนี่คือกว้างมาก ตัวนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม แถว เก้า ที่นั่งนะคะ นี่ฝ้าเพดานใหม่เอี่ยมไม่มีรอยเจิมนะคะ ช่องแอร์เต็มครบจบไม่ต้องกลัวร้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้านะคะนี่นะคะ เป็นในส่วนของ เคาน์เตอร์นะคะ ไว้เก็บของนะคะ นี่ไว้วางแก้วน้ำต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องน้ำพามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ มาค่ะ มาค่ะทุกคนชมคันนี้อย่างรวดเร็วนะ คันนี้คอนโซลด้านหน้าน้องน้ำพาดูอีกครั้งนะคะ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ
เออว่าทำไมกุญแจไปไหน
อ่า <laughs> มีเอ่อ แอร์แบ็กให้นะคะ นี่ตรงด้านล่างที่หนึ่งนะคะพวงมาลัยที่หนึ่งแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ภายในคือแบบว่า กว้างมากด้านหน้าคนขับนะ มีช่องข้างบนนะ เอาไว้ใส่ของได้นะคะ นี่ดูบริเวณนี้นิดหนึ่งนี่นะคะ มีกล้องหน้ารถด้วยนะ อืมนะคะ มีถังดับเพลิงให้นะคะ มีที่งัดกระจกให้นะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถ ปรับลงมาอย่างนี้ได้ ฝ้าเพดานใหม่ มีผ้าม่านให้รอบทิศทางเลยนะคะ ด้านหน้านี่มีบันไดนะคะ เหยียบขึ้นไปอย่างนี้นะ สะดวกสบาย ใครเป็นคนขับนะ บอกเลยว่าสบายมาก เพราะด้านหน้ากว้างมาก นั่งได้สบายมาก เบาะปรับได้นี่ มีช่องใส่แก้ว เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ปุ่มปรับแอร์นี่ ด้านคอนโซลหน้านะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ กล้องหน้ารถก็มีนะคะ นี่ บอกเลยว่าคันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะ รถตู้นะ หน้ายาวนะคะ บอกเลยว่า ห้ามพลาดไม่ผิดหวัง เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ยทำไมพาดูไม่จบนะ นี่ มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ ปึ๊บ เปิดมานิดนึง อ่า นี่นะคะ ฝ้าใหม่เอี่ยมไม่มีรอยเจิมนะคะ เบาะใหญ่นั่งสบายนะคะ โอเค อ่ะ กับคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งนะคะ Toyota Commuter เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ จี แอล Diesel นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาที่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทนะคะ นี่นะ ใครสนใจรถคันนี้ก็ทักมาหาที่น้องดำน้องน้ำได้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทนะคะ กับ Toyota Commuter หน้ายาวนะคะ ใครที่กำลังมองหา ใครที่หายากไม่มีสักทีหาไม่มีหาไม่ได้ ต้องคันนี้เลย ฝากเบอร์โทรไว้ที่นึงนะคะ เบอร์เป็น ศูนย์หกสาม แปดแปดหนึ่ง เก้าหกห้า ศูนย์หกสาม แปดแปดหนึ่ง เก้าหกห้า โน่น ศูนย์บริการอยู่ด้านหลังนะคะ บอกเลยนะ ฟรีค่าแรงนะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลย คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวย วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ